สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ จัดส่งนะคะผ้าสวยๆเซตนี้เลยคุณลูกค้าขาเซตนี้เลยนะคะ ให้กับคุณพี่อาจารีนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดราชบุรีคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอนะคะ มัดหมี่ลายนพเก้าสีม่วง มัดหมี่ลายนพเก้าสีม่วงค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นสีม่วงอมชมพูสวยละมุนมากๆนะคะ รวมไปถึงนะคะผ้าถุงสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าคะแถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ0890416008 จ้ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE นะสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้าจ๋ากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอมัดหมี่ลายนพเก้ามัดหมี่ลายนพเก้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะผ้าไทยลายนพเก้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขาเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านในด้วย ด้านในเป็นแบบนี้จ้ะพี่ด้านในเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลายด้านในนะคะ สีจะอ่อนกว่าลายด้านนอก เพราะว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้ลายนพเก้าสีม่วงอมชมพูคุณลูกค้าขาสวยระมุนมากๆสวยระมุนมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาท ซึ่งลายนพเก้ามี2เฉดสีนะมีสีม่วงนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็สีกรมที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองเนาะคุณพี่จ๋าสามารถนำไปตัดอะไรได้บ้างคะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเสื้อผ้าผืนนี้สามารถนำไปตัดเสื้อค่ะนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรง หรือว่าจะเลือกตัดเป็นชุดมินิเดรสนะคะถ้าเป็นเสื้อหรือว่าชุดอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าขาความยาวรอบอกเนาะรอบอกไม่เกิน 42 นิ้วนะคะ รอบอกไม่เกิน 42 นิ้วสามารถตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ราคาผืนละ690 บาท ซึ่งผ้ารุ่นนี้ 690 บาทวันนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะนุ่มแถมให้ฟรีแถมฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ รุ่นนี้ 690 บาท สั่งซื้อ 1 ผืนวันนี้คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะผ้าถุงสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรี 1 ชิ้นเช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ผืนล่ะ 2 ผืน 1,380 บาท ทางร้านนะคะ ก็จะแถมผ้าถุงนะคะ เพิ่มเติมให้อีก 1 ผืนแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะซื้อ 1 แถม 1 แบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าซื้อ 2 ผืน 1,380 บาท เราก็จะแถมผ้าถุงสวยๆนุ่มๆแบบนี้ ให้คุณลูกค้านะคะฟรีอีก 1 ผืนด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาซื้อ 1 แถม 1 เลย คุณลูกค้าจะซื้อกี่ผืนสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเป็นเซตใหญ่เซตโปรสุดคุ้มค่ะ3ผืน 1,990 บาท 3 ผืนคุณลูกค้าขา 1,990 บาทนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะผ้าถุงสวยๆทั้ง3